ฉันมีวิธี ให้เธอ
ไม่มีการต่อต้านใดๆทั้งสิ้น ดูท่าท่านผู้นำกังวลมากเกินไป
ทำไมไม่ใช่ดนตรีแต่งงาน
โธ่เอ้ยแต่งกับเทพแห่งขุนเขาจะมาเล่นเพลงงานแต่งธรรมดาได้ยังไงมันต้องเป็นเพลงของเทพเซียนแบบนี้เท่านั้นถึงจะคู่ควรกับเทพแห่งขุนเขาผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> ได้แล้วเดินทางกันเถอะ
ให้อยู่ค่ะ ท่านผู้นำ
อืม
ท่านกังวลมากเกินไป
เมื่อกี้ฉันไปโถงบรรพบุรุษใช้แก้วทำนายถามเทพแห่งขุนเขา ท่านบอกการคัดเลือกครั้งนี้ผู้หญิงคนนี้ท่านพอใจมากๆ
จริงๆเหรอ
<laughs>
<laughs>
ดังนั้น พวกเธอต้องทำให้ฉัตรชนกไม่ลังเลใจกับงานแต่ง
ฉันกำลังคิดว่าเธอต้องการแต่งกับเทพขุนเขาจริงเหรอ
เออ งั้นพวกเธอทั้งสอง จับตาดูให้ดีๆ ฉันมีวิธี ให้เธอ
<laughs> ฉัตรชนก ความจำฉันสั้นจริงๆ ลืมตรวจสอบสิ่งหนึ่ง
ตรวจสอบ
อ้าปากสิ
ฮะ
<laughs> ลองดูว่าฟันเป็นไง เดี๋ยวฉันช่วยขัดจะได้ไม่กัดท่าน
นี่
เป็นอะไร เธอไม่เต็มใจเหรอ
เปล่า คุณตรวจเถอะ
<laughs> มา อ้าปากหน่อย
อืม
ฟันกรามด้านหลังมีเขี้ยวสองอัน ฉันขัดให้เอง อืม ไม่มีการต่อต้านใดๆทั้งสิ้น ดูท่าท่านผู้นำกังวลมากเกินไป
วันนี้พอแค่นี้ก่อน
ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่น คงร้องไห้แล้ว <laughs> เธอนี่อดทนจริงๆ
เพื่อรับใช้เทพเป็นขุนเขา เพื่อจะได้มีลูกได้ ฉันยินดีที่จะทำทุกอย่าง
<laughs> น่ารักจริงๆ น้ำเย็นแล้ว รีบขึ้นมาเถอะ <laughs> เดี๋ยวอีกแป๊บ ฉันจะอธิบายให้เธอฟังกฎระเบียบการขึ้นเขา
ได้
คืนนี้ จะสอนวิธีการเข้าหอกับเทพแห่งขุนเขา ตั้งใจฟังให้ดี อย่าได้ทำพลาดแม้แต่นิดเดียว
ถ้าพลาดจะเกิดอะไรขึ้น
บางที อาจตายได้ ดังนั้นต้องตั้งใจฟัง
ได้ฤกษ์มงคลแล้วพิธีส่งตัวเจ้าสาวขึ้นเขา ฉัตรชนกขึ้นเสรียงเถอะฮะ <laughs>
พวกนายทำอะไร
แต่งงานขึ้นภูเขาเธอต้องถูกมัดแบบนี้แหละเมื่อไปถึงทางขึ้นเขาก็จะถูกแกะเชือกให้ <laughs>
ออกเดินทาง
ยก
นี่เบาๆได้ไหม
ฉัตรชนกนี่เสรียงนะก็ต้องมีสั่นบ้างนี่ก็เบามากแล้ว
น้องสาวเขาก็หนัก งั้นพวกเราอ่อนโยนหน่อยนะ
<laughs>
พวกนาย
พอได้แล้ว อย่าพูดเยอะ เดี๋ยวพลาดฤกษ์มงคล ไปได้
ทำไมไม่ใช่ดนตรีแต่งงาน
โธ่เอ้ยแต่งกับเทพแห่งขุนเขาจะมาเล่นเพลงงานแต่งธรรมดาได้ยังไงมันต้องเป็นเพลงของเทพเซียนแบบนี้เท่านั้นถึงจะคู่ควรกับเทพแห่งขุนเขาผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> ได้แล้วเดินทางกันเถอะ <laughs>
ป้าวนิดา
ว่าไง
ได้กลิ่นอะไรไหม กลิ่นหอม กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมนี่ ฉันรู้สึกเวียนหัวนิดหน่อย
<laughs> น่าจะเป็นเพราะเสรียงสั่นเธอเลยรู้สึกเวียนหัว ดูสิ ต้นไม้ข้างหน้าดูเขียวชอุ่มกว่าหมู่บ้านเราอีก
แต่ว่าไปแล้ว ก็ใช่จริงด้วย
นั่นเพราะรับพรจากเทพแห่งขุนเขา ยิ่งใกล้วัดบนภูเขา ต้นไม้พวกนั้นเจริญเติบโตดีขึ้น
แต่
เป็นอะไรไหม มีแผลหรือเปล่า
ไม่เป็นไรถลอกนิดหน่อย แปลกจริง ฉันตาฝาดเหรอ ทำไมรู้สึกเหมือนถูกต้นไม้ดูดเลือดเลย
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วฮะวันนี้เป็นวันที่มงคลทำไมถึงมีเลือดได้โชคร้ายจริงๆ
ผู้นำไม่ต้องกังวล การได้เห็นเลือดก็ดีอีกอย่าง อาจารย์ฉันเคยบอกว่า วันที่ฉันแต่งงานจะเกิดภัยพิบัตินองเลือด ตอนนี้เลือดออกแล้ว ต่อไปก็จะเป็นโชคลาภ อาจารย์บอกว่าจะมีลูกสามคน ดูเหมือนว่าท่านอาจารย์จะพูดถูกนะ
<laughs> นี่ถือเป็นเรื่องดีจริงๆ <laughs> ไปกัน <laughs>
แบบนี้มันไม่มีทางหายเองแน่
ลงเสรียง ถึงแดนคุ้มครองสตรีแล้ว น้ำสายนี้ไหลมาจากถ้ำอมตะ ข้ามแม่น้ำนี้ไป เธอก็เป็นเจ้าสาวเทพแห่งขุนเขาแล้ว
ได้ นี่มันจะทำอะไร
นี่คือกฎ นี่คือกฎ ดวงตาของหญิงที่แต่งงานต้องบริสุทธิ์ มีสัตว์มากมายในภูเขา หากเธอมองเห็น เทพแห่งขุนเขาคงไม่พอใจ
งั้นช่วยฉันผูกผ้าให้แน่นขึ้น อย่าให้ฉันถูกเทพแห่งขุนเขารังเกียจได้นะ
ได้แล้ว ไปกันเถอะ
ภาวนิดา เราเข้าใกล้ถ้ำของท่านเทพแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว ใกล้จะถึงแล้ว ไปกันเถอะ
เธอถอดผ้าแดงออกได้แล้ว
ข้างหน้าคือถ้ำของท่านเทพแห่งขุนเขาใช่ไหมคะ
เออถูกต้องแล้วอ่า
กลิ่นหอมมาก กลิ่นของดอกหอมหมื่นลี้ใช่ไหม
<laughs> ดูสิ ตรงนั้นก็คือต้นหอมหมื่นลี้โบราณ สถานที่นี้ถูกสร้างขึ้นมากว่าร้อยปีแล้ว ในรอบกว่าร้อยปีมันได้แต่ดูดซับแก่นแท้ของเทพแห่งขุนเขา ต้นไม้ถึงเติบโตสูงขนาดนี้ กลิ่นนี้เพียงเท่านี้จึงเข้มแข็งได้ <laughs> ลองดูที่ข้างต้นไม้สิ ที่นั่นคือทางเข้าวัดบนภูเขา เธอไปได้แล้ว
ได้